ผมไม่มีใครรู้ ความรักที่ผมให้โมมันยิ่งใหญ่ มากๆนะครับ
โมต้องขอบคุณพวกเราทุกคนแน่นอน น้องโมก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่มานะ ทุกโอกาสและทุกวาระอย่างเงี้ย ทั้งวันเกิดทุก
บรรยากาศซึ้งพี่เอเปิดบ้านจัดงานไว้อาลัยแตงโมครบ 3 ปี วันนี้ครบรอบ 3 ปีการจากไปของอดีตนักแสดงสาวแตงโม นิดา แฟนคลับ เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง ต่างก็ไปทำบุญให้กับเธอ ล่าสุดพี่เอ ศุภชัย พี่คนสนิท ของแตงโมนั้นก็ได้เปิดบ้านจัดงานไว้อาลัยให้กับแตงโม โดยพี่เอนั้นได้เผยบรรยากาศงานไว้อาลัยแตงโมผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมพบว่ามีคนบันเทิงหลายคนผู้ใหญ่ที่เคารพหลายท่าน รวมไปถึงแฟนหนุ่มของแตงโม เบิร์ดเทคนิคนั้นก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
คือตลอดเวลาที่ไม่มีโม ผมไม่มีความสุขเลยในชีวิต แต่ผมก็ต้องพยายามใช้ชีวิตต่อไป คือใครไม่เป็นผมไม่มีใครรู้ ความรักที่ผมให้โมมันยิ่งใหญ่ มากๆนะครับ ผมไม่มีอะไรจะบอกก็อยากจะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ
บรรยากาศของงานเนี่ยเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ร่วมรำลึกถึงคุณแตงโมด้วยนะคะ